มันจะลามไปหาหลวงพี่จำแย หลวงพี่จำปีจำปาจำปูนไปหมดแล้วครับ เหมือนไฟไหม้ที่ จังหวัดผมชัยภูมิแก้งคอ ท่านทั้งหลายรู้ไหมไฟไหม้บ้านเดียวแต่ ชั่วชั่วโมงเดียวครับมันไปทั้ง หมู่บ้านเลยครับวัวควายก็หนีไม่พ้นครับ ทั้งหมู่บ้านไฟไหม้หมดเลยครับ เฮ้ยมันไวอะไรขนาดนั้นขอบพระคุณน้องตาโอ้น่ารักมากขอให้เจริญ เป็นชาวบ้าน ตรงนี้น่ารักจัดงานโยมแม่ไม่บอก ไม่มีโฆษกพิธีกรอะไรครับเปิดตลอด ที่สระแก้วมีโยมเด็กมากันใหญ่เลยครับเอาปิกอัพมาถวายพระทานที่สองครับหลวงพ่อไปไกลดีครับ ฉะเชิงเทราท่านพรเลิศโชคชัย ประธานในพิธี พระสงฆ์องค์ที่จะขึ้นอาสนะในเวลาต่อไปนี้นะครับฉลองกุฏิ ฉลอง พระครูธรรมธรและพระสมุวิเชียร อยู่ในธรรมเนียบ สมณศักดิ์นะครับถือว่าเป็นพระที่มียศ ก็ถือว่าเป็นสำคัญ พระเจดีย์เนี่ยสูงใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์สูงด้วยอิสรยศ ใหญ่คนไม่เข้าใจคำว่าพระภูธร หลายคนอยากอยู่นครบาล นครบาลคือผู้รักษาพระนคร พระภูธรคือพระเจ้าแผ่นดิน พระภูธรแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งแผ่นดิน ภูแปลว่าแผ่นดินคำว่าธระธรเนี่ย แปลว่าผู้ทรงไว้ เหมือนหลวงพ่อโสธร โสเป็นอักษรที่ครบ บัดนี้ทุกท่านยืนถวายการต้อนรับเจ้าคุณสมเด็จได้ประทานเมตตาเรียบง่ายกับเจ้าคุณสมเด็จท่านก็จะไม่ถือว่า เราทุกคนก็เทพวิสุทธินายกที่ปรึกษาจังหวัดฉะเชิงเทราของเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ช่วยเจ้าวัดสุสมรามพระเดชพระคุณได้ถวายการต้อนรับแล้วก็ดูแล ในที่ที่เจ้าคุณสมเด็จได้ ประทับนะครับด้วยความ เคารพเป็นอย่างยิ่งท่านเจ้าคุณเป็นพระมหาเถระที่มีน้ำใจ นี่ก็เป็นหนึ่งเจ้าคุณสมเด็จได้ประทับจากนั้นก็ผมขอ วัดสุทธารามราชรังสฤษดิ์สองท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธินายก ที่ปรึกษาคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดเทพนิมิตรสามพระเทพพิทยารังสีเป็นพระที่มีมนต์นะครับหลวงพ่อภูนะครับเป็น หนึ่งใน หลวงพ่อภูจะนิมนต์นั่งแล้วก็ขึ้นนะครับ ท่านเจ้าคุณท่าน เจ้าคุณมงคลสุทธิคุณหลวงพ่อภูเทพเจ้าบางประกงองค์94องค์นี้เป็นพระ ที่มีมนต์ หลวงพ่อนี่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชื่อเสียงโด่งดังเป็น top 10 จำลอง ท่านเจ้าคุณพระสุวรรณมหาพุทธาภิธาน มาทำหน้าที่เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์ครับวันนี้พร้อมแล้วครับนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นสู่อาสนะณบัดนี้ครับ อาราธนาครับ ก็เว้นที่ถวายหลวงพ่อจังหวัดครับ องค์ที่สองนิมนต์ครับหลวงพ่อพระเทพวิสุทธินายกครับวัดเทพนิมิตรครับ สามพระเทพวิทยารังสีวัดโสธรหลวงพ่อมาแล้วครับ เทพเจ้า สามพระเทพวิทยารังสีวัดโสธรารามสี่พระภาวนาพิธาน วัดโสธรารามห้าพระศรีกิติเมธีวัดเทพนิมิตร หกพระวิริยกิจวิธานวัดโสธรารามเจ็ด ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระโพธิรังสีวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเชียงใหม่ แปดพระกิติสารมุนี ที่ท่านก็ จะได้ร้างอาถรรพ์120 ปีไม่เคยได้อะไร หลวงพ่อศรีพระติโคสิทธิ์ครับ ท่านพระคุณเฉลิมพลแทนในนามท่านเจ้าคุณโม่ครับ พระสุวรรณมาพุทธาภิธานไทยได้ให้ความเมตตา แล้วก็พระสมุห์วิเชียร ทิตตธรรมโมนี่เป็นพระสมุห์ในหลวงพ่อมงคลท่านเจ้าคุณวัดสมานมาแล้วครับท่านเจ้าหน้าที่ท่านอำเภอ ท่านอำเภอไม่ใช่เฉพาะองค์พระพิฆเนศท่านเจ้าคุณมีสิ่งที่ มีพุทธรูปท่านได้สร้างร่วมกันผู้เจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่เลือกว่าจะเป็นผู้ใด ของเรามีหลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีเทพ ทนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเราทั้งหลายจะได้สมาทานศีล อาราธนา พระปริตรพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์ฉลองกุฏิหลังใหม่ไฟไหม้ เราได้ กุฏิหลังใหม่ ที่งดงาม แล้วก็ฉลองพระครูธรรมธรจำลอง โรจนธรรมโมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแหลมใต้ และพระสมุห์วิเชียรทิตธรรมโมกับวัดแหลมใต้ นะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุง
อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
สังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิมัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาธิรังวิโสทะเย
วิปัสสิปฏิภาหาจะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายปริตังพุทธมังคลัง วินาสายปริตังพุทธมังคลัง
ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง สัโต ภุมมานังเทวานัง มุนาวะธรรมศาสนามิเลปฏิบัติพุทธิงปุญจมานาอิตัมปิสังเกรตายตายังปฏิโกอิตัมปิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุนิอหิเวติกาจตปฏิอุณ นาทิสรกุโมสิกากตาเวรา คตาเมปริตังปฏิกมันสุพุทธานิโส นะโมภะคะวะโตโสติกาปัสสะโพชังสังฆาสเต เต สัพพะทักขิณา มุนินา สัมมัตตาปาตาภาวิตา บะหุลีกะตา สังวัตโต สะกุณัสสะ สัทโท ปาปะคะโห โต สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง ภาเวนะ วินาสะเมนตุ สักกัตวา พุทธรัตนัง สังฆัสมัง อะภิวัสสมา โสตถี ภะวันตุ เต ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภะยะปัตตา จะ นิพภะยา โสกะปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ
จากนั้นในพระเดชพระคุณพระครูสมเด็จ วัตถุประจำ จากนั้นรับน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อคูณ
นะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ชะยันโต
โพธิญา ลำดับต่อไปรับน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อคูณ จากนั้นก็เดี๋ยวก็ ท่านนายอำเภอแล้วก็ ไปเรียนทางนี้นะ น้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อ เจ้าของศาลา ติดต่อดร.ไก่ ท่านดร.กิติ ข้าวเพียรครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับท่านทั้งหลาย ก็ส่งให้ดร.ไก่ ดร.กิติ ข้าวเพียรครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นผู้ ประพรมให้กับท่านนายอำเภอ ที่จะ
ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อะระหันตานัญจะ เตเชนะ เต พุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อะระหันตานัญจะ
เกือบละ 100 ล้าน อยู่บ้านก็เอาไปบูรณะมาวัดแหลมใต้เมืองไหลกองของเรามา ต่อไปนะครับ จะหลวงพ่อสั่งก่อนแล้วค่อยถวาย ค่อยจ่ายทีหลังนะเดือนเพ็ญอาจยุทธถวายรูปที่5คุณอภิญญาคุณจักรพันธ์ทองคำวันถวายรูปที่6คุณแม่ล่างเอง เลี่ยมสุขศรีร้านวันดีการค้าถวายรูปที่7คุณแม่ล่างเองเลี่ยมสุขศรีร้านวันดีการค้าถวายรูปที่8ท่านเป็นเจ้าภาพ2รูปครับ คุณอำไพเจรจาปรีดีถวายรูปที่9คุณสนิทคุณสมศรีเพชรเราคุณเพชรรัตน์คุณอรัญญาแซ่เบ้ถวาย1รูปกับกราบเรียนเชิญทั้งหมดครับ ขอเรียนเชิญดร.ไก่ ดร.พิธีก็เป็นสัตว์ถวายรูปที่1คุณจันเพ็ญตันเจริญครับถวายรูปที่2กราบเรียนเชิญนะบัดนี้เข้าไปถวายเลยครับโดยไม่ต้องรอนะ ถวายไวก็ได้ไวถวายช้าหลังใหม่ ก็ได้น้ำใจจากเราทั้งหลายมาร่วมกัน องค์ที่เป็นต้น ก็หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโพธิรังสี นะเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงราย ท่านได้ร่วม 120,000 บาท กราบเรียนเชิญนะผู้ที่เป็นเจ้าภาพนะถวาย ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวส่งตัวแทนนะ ถวายท่านเจ้าคุณ ถวายหลวงพ่อคูณ ทุกท่านเจ้าภาพบางท่านอาจจะไม่มาก็เดี๋ยวเชิญที่นั่งอยู่ร่วมประเคนถวาย องค์ที่ทายธรรมด้านในจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโพธิรังสีและท่านเจ้าคุณวัดสวรรค์ท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถ เทพเจ้าองค์ผู้เป็นที่พึ่ง ของประชาชน นะนั้นกราบเรียนเชิญผอ.สาธุวรวงศ์จินดาผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแหลมใต้สุรสุนทร ผู้ใหญ่บ้านพิรมเจริญแพทย์ประธานทอดผ้าป่าบูรณปฏิสังขรณ์กุฏิที่เกิดเพลิงไหม้ครับ รับผ้าท่านคุณพระสงฆ์ครับ ขอเชิญท่านผอ.โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแหลมใต้และผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์ ประธานทอดผ้าป่า ทำให้กุฏิ หลังใหม่ ไฟไหม้หลังเก่าได้กุฏิหลังใหม่นะครับเป็นเสนาสนะเป็นที่จำวัดปฏิบัติธรรม เป็นสำนักงานมูลนิธิวัดแหลมใต้
สุมังคลังสุ
ขอเชิญผอ.สาธุวรวงศ์จินดาผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแหลมใต้สุรสุนทรครับรับผ้าผอ.เชิญรับผ้า ครับเชิญคุณพระสงฆ์ได้ประธาน อนุโมทนายกย่องบริวาร ได้วางไว้ เราก็รับเป็น ประวัติศาสตร์ ภาพนี้ก็ประมาณพันล้าน มีสี่ภาพเท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์แผ่นดินฉะเชิงเทรานะครับที่เคยยศปรากฏเป็นสมณศักดิ์ สมเด็จองค์จอมผม ผู้ที่จับสมโภชถวายพรดรประธาน จะถวายที่วัด โคกาขังนะครับ บางน้ำเปรี้ยวเมืองฉะเชิงเทราก็ของบางน้ำเปรี้ยวนะครับ วันนี้พระสงฆ์ทั้งหลายจะได้โมทนาทุกท่านเตรียมรับพรนะครับ พระสงฆ์
ตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา จันตุ สัพพะ